และตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปว่านอกเหนือจากการที่เราต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตในตัวเลขในแต่ละวัน อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องอัปเดตไปควบคู่แล้วก็ขนานกันเนี่ยนะคะ คือเรื่องของมาตรการในการผ่อนคลายว่าสถานการณ์เนี่ยเรายังอยู่กับสถานการณ์โควิด แต่บางคนก็โอ้โหอาจารย์บอกว่าสถานการณ์โควิดมันเป็นการทดสอบเรื่องของความอดทนแต่เราจะต้องอดทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ถูกต้อง
เมื่อไหร่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้
เอ อเขาก็คงดูตัวเลขนะตัวเลขที่ทางราชการต้องการเนี่ยคือตัวเลขติดเชื้อใหม่รายวันเนี่ยควรจะเป็นตัวเลขสองหลักก็คือหลักสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบไม่ใช่หลักร้อยอย่างนี้
ตอนนี้เราไม่เจอหลักสิบแล้ว
เออแล้วอีกอันก็คือว่าหลักร้อยก็ไม่ใช่หลักร้อยแบบพุ่งขึ้นจากสองร้อยเป็นสามร้อยเป็นสี่ร้อยเป็นห้าร้อย
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ถือว่า ผมก็ผมคิดว่าเขาดูตัวเลขตรงนี้ถ้าเขาดูตัวเลขตรงนี้เนี่ยแล้วก็ใช้เชื่อมโยงกับเอ่ออะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมาเนี่ย
ข้อมูลจากสาธารณสุข
ก็เป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าการผ่อนคลายสำหรับบางจังหวัดที่เขาไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลย
ค่ะ
อาจจะผ่อนคลายได้
อืม
แล้วจังหวัดไหนที่สถานการณ์มันเบาบางเนี่ยก็อาจจะมีการผ่อนคลายได้เข้าใจว่าคงจะต้องขอดูข้อมูลตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสักสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
ถึงจะมีความชัดเจนเรื่องการผ่อนคลายการเดินทางเข้าออกบางจังหวัดหรือว่าการปิดสถานที่บริการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพิ่มเติมหรือว่าไอ้โทษลดน้อยถอยลงจัดระบบใหม่อะไรใหม่ล่าสุดนี่ทางเลขาธิการสภาความมั่นคงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าการผ่อนคลายบางส่วนเนี่ยจะเกิดขึ้นในยี่สิบจังหวัด
ค่ะ
ที่
คืออันนี้อันนี้ยังไม่ได้บอกว่าสรุป ยี่สิบ จังหวัด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าให้พิจารณาคลายมาตรการบางส่วนใน
ว่า
ยี่สิบ จังหวัดที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันน้อยลง
โอเคอ่า
ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยเบื้องต้นเนี่ยสรุปในภาพรวมเขายังคงมาตรการเดิมอยู่ค่ะอาจารย์
อ่าใช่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 ก็ถูกต้อง
แล้วอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าต้องขอดูจากการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขด้วยในแต่ละวันด้วยและที่สำคัญก็
อืม
ต้องดูตัวเลขเนี่ยประเมินในช่วงของสิ้นเดือนนี้แหละค่ะทั้งหมดภาพรวมมันถึงจะผ่อนคลายได้
ใช่ใช่ เอ่อถ้าจะให้มั่นใจมันก็ต้องเอ่อจากระยะที่ควบคุมอ่ะมีมาตรการเชิงบังคับอ่ะ แล้วก็ทำให้ผู้คนเดินทางไปมาน้อยลงเนี่ยแล้วก็ต้องมีการขออนุญาตซึ่งก็ทำกันอยู่ขณะนี้ สักอย่างน้อยวงรอบหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณสิบสี่วัน
ค่ะ
ถ้ามันดูแล้วพอวางใจได้ก็อาจจะคลายตัวได้บางเรื่องเพราะขณะนี้ก็ต้องบอกว่า เออรัฐบาลก็มีความวิตกกังวลมากนะผมไม่ได้พูดแทนนะก็คือว่ากลัวเรื่องการความบอบช้ำทางด้านเศรษฐกิจ เพราะมันมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องออกมาทำมาหากินต้องมีความเสี่ยงภัยต่อการจะติดเชื้อโควิดอย่างคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างพ่อค้าแม่ขายตามตลาดอะไรพวกนี้คือพวกนี้เขาหยุดไม่ได้
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้เหมือนบางคนที่ ไม่ทำงานก็สามารถจะมีชีวิตต่อไปได้
เขาไม่ได้มีเงินเดือนประจำ
เออถึงจะมีเงินเดือนเดือนประจำบางคนเขาก็ต้องออกมาทำงานอย่างผมอย่างคุณเนี่ยต้องออกมาทำงานแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ต้องออกมาทำงานก็ได้ใช่ไหมปลีกตัวไปได้เขาก็มีความปลอดภัยสูงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ว่าสังคมไทยสังคมต่างประเทศก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องของเรื่องก็คือขณะนี้มันก็ต้องวางแผนควบคู่กันไปด้วยเรื่องเรื่องของวัคซีนที่จริงก็พอพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่า มันจะมีสองล้านโดสมันจะมียี่สิบหกล้านโดสมันจะมีสามสิบห้าล้านโดสเนี่ยสิริรวมแล้วก็หกสิบ
สามสิบห้า หกสิบสามล้านโดส
หกสิบสามล้านโดสหกสิบสามล้านโดสฉีดคนได้ประมาณสามสิบเอ็ดล้านคน
ค่ะ
สามสิบเอ็ดล้านคนนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะต้องฉีดให้มันสบายใจเนี่ยก็ต้องว่ากันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
ค่ะ